ครับก็สวัสดีครับ พบกับรายการ Motorcycle in the World นั่นเองครับ รายการที่จะพูดคุยเกี่ยวเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในโลกนี้ทั้งหมดทั้งมวลนั่นเองครับ ขอเป็นมอเตอร์ไซค์ผมพูดหมดนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับ ผมจะมาพูดคุยนะครับ เกี่ยวเรื่องของประเด็นที่มีนายตำรวจท่านหนึ่งครับ ขอเอ่ยนามท่านแล้วกันครับว่าสิบตำรวจเอกเศรษฐการรอยขามป้อมนะครับ ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ของท่านเนี่ยออกตรวจตรานะครับ แล้วก็ไปเจอกับคนร้ายครับ โดยขี่รถมอเตอร์ไซค์ของท่านเนี่ยไล่กวดตามรถของคนร้ายครับ แล้วก็เจอคนร้ายนะครับ ที่ขับรถเก๋งเนี่ยขับตบรถของท่านนะครับ ผมขอใช้คำนี้เลยครับว่าขับรถจงใจตบรถของท่านนะครับ ให้รถล้มแล้วก็ท่านก็ได้จากพวกเราไปนั่นเองครับ ถือว่าเป็นตำรวจน้ำดีคนหนึ่งครับที่ประชาชนรักนั่นเองครับ ก็ช่องผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับกับญาติและก็ครอบครัวรวมถึงพี่น้องเพื่อนของท่านด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับผมจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวเรื่องของรถจักรยานยนต์ของท่านครับที่เนี่ยประสบอุบัติเหตุครับว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยตั้งแต่วันเกิดเหตุเนี่ยมีหลายคนถามผมเข้ามาเยอะครับว่ารถรุ่นนี้ที่เขาใช้ขี่ไล่จับคนร้ายเนี่ยมันคือรุ่นอะไรนะครับ และทำไมนะครับคนร้ายเนี่ยถึงต้องจงใจนะครับตบรถของท่านให้ล้มนั่นเองครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมมีคำตอบให้หมดทุกคำถามเลยครับ เอาคำถามแรกเลยครับที่หลายคนเนี่ยเขาถามผมมานะครับว่ารถของท่านเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ ซึ่งรถของท่านรุ่นนี้ครับก็เป็นรถของ yamaha รุ่น Tracer เก้าร้อย ครับ และดูจากกระบอกโช้คที่เป็นสีทองนะครับ ก็คือเป็นรุ่น จี ที แน่นอนครับ เพราะว่าหนึ่งเลยครับ รุ่นธรรมดาบ้านเราจะไม่มีขายนะครับ ส่วนมากจะขายแต่รุ่น จี ที กันนะครับ โดยรถรุ่นนี้ครับก็เป็นรถอ่าผมคาดว่าน่าจะอยู่ในราวๆประมาณปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ เพราะว่าตัวใหม่มาครับก็จะเป็นอ่าไฟคล้ายๆกับ อาร์ วัน นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นก่อนหน้านั่นเองครับ และดูจากรูปทรงแล้วน่าจะเป็นรถของท่านเองนะครับ อาจจะเป็นรถของท่านเอง ถ้าใครรู้ข้อมูลตรงนี้ก็เสริมเข้ามาได้นะครับ ว่าเป็นรถของใครนะครับ แต่ว่าดูแล้วคงไม่ใช่รถอ่าจากกรมตำรวจนะครับ เพราะว่าป้ายทะเบียนเนี่ยเป็นป้ายขาวนั่นเองนะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นรถของท่านเองนะครับ โดยสเปคนะครับของรถ yamaha Tracer เก้าร้อย จี ที นะครับ ก็จะเป็นดังนี้ครับ เป็นรถนะครับทรง Sport Touring นะครับ มีขนาดเครื่องยนต์ครับ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี นะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ สาม สูบ Horse Plane นะครับ ระบบวาล์วครับเป็นแบบ Double Overhead Camshaft มี สี่ วาล์วต่อสูบครับ เครื่องยนต์ตัวนี้มี สิบสอง วาล์วนั่นเองนะครับ ระบบเกียร์นะครับเป็นแบบ หก สปีดนะครับ เป็นแบบคลัตช์มือ มีพละกำลังนะครับ เครื่องยนต์ก็คือ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้านะครับ ที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุดนะครับ คือ แปดสิบเจ็ดจุดห้า นิวตันเมตรที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ โดยรถคันนี้นะครับมีน้ำหนักตัวครับอยู่ประมาณ สองร้อยเจ็ดถึงสองร้อยสิบ กิโลกรัมนะครับ ถ้ารวมของแต่ง และก็ความเร็วความแรงของรถคันนี้ครับ รถคันนี้ครับสามารถขี่ด้วยความเร็วสูงสุดครับถึง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งเป็นความเร็วสูงสุดนะครับที่รถคันนี้สามารถทำได้นั่นเองนะครับ นี่ครับก็คือข้อมูลครับของรถของสิบตำรวจเอกท่านนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับนะครับว่าทำไมนะครับรถเก๋งคันสีดำเนี่ยถึงต้องตบให้รถตำรวจล้มนั่นเองครับ ซึ่งมีหลายคนครับที่ส่งคลิปมาให้ผมวิเคราะห์นะครับว่าทำไมนะครับทำไมเขาถึงจงใจตบออกมานะครับ หรือหักออกมาเลยนะครับ ใส่รถตำรวจนะครับคำตอบนั่นครับก็คือเรื่องง่ายๆครับ นั่นก็เพราะว่าหนีไม่ได้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆได้ยินไม่ผิดครับว่าคนร้ายเนี่ยจงใจตบรถตำรวจให้ล้มนะครับ เพราะตัวเองเนี่ยไม่สามารถหนีรถตำรวจของท่านนี้ได้นะครับ เพราะว่านะครับรถของคนร้ายครับที่ใช้ครับก็เป็น Toyota Vios นะครับ รุ่นปีเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ ถ้าเกิดว่าผมดูไม่ผิดนะ เป็นช่วงประมาณปี สองพันสิบสาม โดยสาเหตุที่ผมบอกว่ารถคันนี้หนีรถตำรวจยังไงก็ไม่รอดครับ เพื่อนๆต้องลองฟังสเปคของ Vios คันนี้ดูนะครับ โดย Toyota Vios คันนี้นะครับ ถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดพลาดนะครับ สเปคจะเป็นดังนี้นะครับ คือเป็นเครื่องยนต์ครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ โดยมีเครื่องยนต์จำนวน สี่ สูบนะครับ มี สี่ วาล์วต่อสูบ เกียร์เป็นแบบ automatic นะครับ โดยเครื่องยนต์ชุดนี้นะครับของรถ Vios เนี่ยจะสามารถสร้างพละกำลังได้สูงสุดนะครับ เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าเท่านั้นนะครับ ที่ หกพัน รอบต่อนาทีครับ ถ้าเทียบกันครับกับ Tracer ไนน์ เนี่ยนะครับ ถือว่า Tracer ไนน์ เนี่ยมีแรงม้าเยอะกว่านะครับ ถึง ห้า แรงม้านะครับ และแรงบิดนะครับของรถคันนี้ครับก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับ ที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเครื่องรถใหญ่กว่านั่นเองครับ จะมีแรงบิดที่เยอะกว่านะครับ ส่วนน้ำหนักของรถคันนี้ครับ ก็หนักอยู่ประมาณ หนึ่ง ตันครับ ประมาณ หนึ่งพันหกสิบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ หนึ่ง ตันแหละ ตีไป หนึ่ง ตันนะครับ และเมื่อเทียบกับ Tracer เก้าร้อย จี ที ครับ หนักเพียงแค่ สองร้อยสิบ กิโลกรัมเท่านั้นเองครับ เมื่อเทียบแรงม้าต่อน้ำหนักตัวเลยครับ ยังไงครับ มอเตอร์ไซค์ก็แรงกว่านะครับ เครื่องยนต์นะครับ ส่วนความเร็ว top speed ครับของ Vios คันนี้ครับ ก็จะทำได้อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แต่สูงสุดจริงๆก็คือได้ สองร้อยสิบ นะครับ แต่ว่าผมให้แค่ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย ก็แทบเหยียบไม่ขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ ตรงกันข้ามครับกับ Tracer เก้าร้อย จี ที นะครับ อันนี้คือสูงสุด สองร้อยยี่สิบ ก็มา สองร้อยยี่สิบ เลยครับ แบบง่ายๆนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าใครดู สเปครถเนี่ยน่าจะเข้าใจกันดีเลยครับว่าจะหนีรถตำรวจยังไงก็หนีไม่พ้นครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับทั้งใหญ่ทั้งหนักนะครับแล้วก็แรงม้าต่ำนะครับอัตราเร่งก็น้อยด้วยนะครับและความคล่องตัวครับไม่ต้องพูดถึงครับยังไงก็ไม่ชนะมอเตอร์ไซค์ครับส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยบิดนิดเดียวเท่านั้นครับไม่พอสามสิบวิก็ถึงสองร้อยกว่าแล้วนะครับซึ่งก็ไม่แปลกครับเมื่อหนีไม่พ้นครับมีทางเดียวครับที่จะหนีพ้นก็คือต้องนั่นแหละครับอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับซึ่งตรงนี้แหละผมมองว่าเป็นจุดสำคัญใหญ่ๆเลยครับที่ทำให้คนร้ายเนี่ยตัดสินใจหักพวงมาลัยใส่รถของตำรวจท่านนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะหนียังไงก็หนีไม่พ้นนะครับและอาจจะมีคำถามว่าถ้าเกิดว่าเราขี่รถเนี่ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับจะหนีตำรวจพ้นไหมถ้าเกิดว่าไม่ชนเขาอะไรเงี้ยครับคำตอบคือยังไงก็หนีไม่พ้นอยู่ดีครับต่อให้ขี่จนน้ำมันหมดครับเขาก็ตามไปได้นะครับเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ครับกินน้ำมันน้อยกว่ารถยนต์นั่นเองครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นทรง sport touring ด้วยถังน้ำมันของมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยก็มีความใหญ่ใหญ่ระดับหนึ่งครับอาจจะไม่เทียบกับอ่า Vios ที่มีประมาณเท่าไหร่สี่สิบสองลิตรนะครับถ้าเป็น Tracer เก้าร้อยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสิบแปดลิตรถ้าผมจำไม่ผิดนะมันก็จะเกือบประมาณครึ่งๆนะครับแต่ว่ามอไซค์มันได้เปรียบตรงที่ว่าเครื่องก็เล็กกว่าเกือบครึ่งๆเหมือนกันนะครับและมีน้ำหนักที่เบากว่าอัตราเร่งดีกว่านะครับถ้าเหยียบกันจมไมล์จริงๆเนี่ยผมว่ายังไงรถยนต์ก็น่าจะน้ำมันหมดก่อนนะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับถ้าเกิดว่าขี่ไล่กันจริงเนี่ยยังไงรถคันนี้น่าจะโดนจับก่อนที่รถน้ำมันจะหมดนะครับเพราะว่าเขาคงต้องวอสกัดจับกันนั่นเองนะครับแล้วก็ขี่อยู่ตรงนั้นด้วยยังไงก็ไม่รอดนะครับก็เนี่ยครับคลิปนี้ครับผมก็ทำคลิปมาตอบคำถามครับว่ารถของตำรวจท่านนี้เขาใช้รุ่นอะไรนะครับรุ่น yamaha Tracer เก้าร้อย จี ที นั่นเองครับโดยรถคันนี้ครับผมลืมบอกไปครับว่าเป็นรถที่เขาเอาไปทำสีมาครับสีเดิมๆเนี่ยจะไม่มีสีขาวอย่างนี้นะครับและก็สาเหตุครับที่ผมวิเคราะห์ครับว่าทำไมรถของคนร้ายเนี่ยถึงต้องตบรถตำรวจให้ล้มนะครับเพราะว่ายังไงก็หนีไม่รอดนั่นเองครับความต่างครับระหว่างรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์ครับถ้าไม่ใช่รถสปอร์ตยังไงก็หนีไม่รอดนะครับต่อให้เป็นรถแต่งครับก็ยังหนีคันนี้ลำบากนะครับก็สุดท้ายนี้ครับผมก็อยากฝากไว้ครับว่าถ้าเราทำผิดเนี่ยเราอ่ะควรที่จะยอมรับผิดนะครับไม่ใช่หนีเพื่อเอาตัวรอดนะครับและไปทำผิดซ้ำอีกนะครับจากโทษที่จะเบาๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับจะกลายเป็นโทษหนักอย่างตัวอย่างกรณีนี้นั่นเองครับจากโทษที่เบาๆอ่ะนะครับกลายเป็นโทษเจตนาฆ่าเจ้าพนักงานเลยครับติดคุกหัวโตเผลอๆได้ประหารชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใครทำผิดนะครับก็ยอมรับผิดแต่โดยดีจะดีที่สุดนะครับและเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่มาดูคลิปนี้ครับผมก็ถ้าใครเป็นเจ้าหน้าที่ ดีๆนะครับ ผมก็เอาใจช่วยนะครับ เป็นกำลังใจให้จงทำดีต่อไปครับ เพื่อประชาชนนะครับ แต่ผมก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับ ว่าถ้าคุณขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเจอกรณีรถใหญ่อย่างเงี้ย คุณอย่าไปอยู่ใกล้เขาดีกว่าครับ คุณควรที่จะตามเขานะครับ อืม แต่ถ้าเกิดใครฝึกกลยุทธ์หรือยุทธวิธีมาแล้วก็อันนั้นก็ดำเนินไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ฝึกอะไรเงี้ย ก็พยายามอยู่ห่างๆไว้ และคอยขี่ตามไว้ดีที่สุดนะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ครับ และหากว่าอยากจะสนับสนุนช่องเราต่อครับ ก็อย่าลืมครับ กดขอบคุณมาได้นะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาท เท่านั้นเองครับ เงิน ยี่สิบ บาทของเพื่อนๆเนี่ย มันจะมาช่วยในการทำคลิปของผมเนี่ยได้อีกแรงนึงครับ เพราะว่าการทำคลิปแต่ละครั้งเนี่ย มันมีรายจ่าย มันมีค่าใช้จ่ายครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆโดเนทมา เพื่อนๆก็จะแบ่งเบาค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้ผมนั่นเองนะครับ ถ้าใครกดมาก็ขอบคุณนะครับ ก็โอเคครับ เจอกันใหม่นะครับ กับผม X RIDER คนเดิมครับ สำหรับในคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ